เอ๊ะตัวหมูมันไก่ลักเว้ย <laughs> บูบบ่ดีโอ้ยขนนี่มันหน่อยเด้นี่เนาะแสดงว่าหลายศพเติบเลยนี่ดูจากขนมันนี่นะอืมดูจากสภาพแวดล้อมอ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนขออนุญาตเปิดคลิปนี่ อี พี นี้เลยก็แล้วกันอึบไก่เพิ่นว่าได้ล่ะเชฟเอาละกำลังถอนขนไก่ตีเนาะไก่ตีพันล้านของพี่จ่าก็มันก็ตีดีอยู่ดอกก็บ่ได้ว่าอิหยังมันดอกอืมไปซ้อมมาลักตีกันอีท่าใดบุนี่ตาบอดข้างหนึ่งคนละตัวชีวิตไก่ชนเนาะไก่แจ้บ่ได้ไก่แจ้ลอยบังลอยเอาก็เป็นธรรมศาสตร์วัฏจักรของการเป็นไก่อืมมันก็แค่เขาก็เลี้ยงไว้ไว้กินนั่นล่ะตามประเพณีตามหลักแต่ว่ามันถึงเวลามันมันก็ก็คือก่อนจะก็ต้องเป็นเกมกีฬาหรือเป็นอันนี้ของเขาซะก่อนอืมเจ็บตายเป็นกำลังมันเล่งอยู่มันอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นถอนขนก่อนเนาะเขาว่ากันจะออกเป็นเมนูแบบใดอึบไก่แบบใดไต่น้ำไต่หม้อไต่กันก็จังมาว่ากันอืมอันนี้ก็ให้เพิ่นเล่งจักหน่อยก่อนถอนขนเอาหลังจากเชฟเพิ่นถอนขนเรียบร้อยเพิ่นร่นเรียบร้อยก็จะเป็นการสับครับบัดนี้พี่น้องสับลงหม้อเนาะนี่สับลงหม้ออ่าฮะเออเอาเอาตับให้ยายเด้อตับตับเออมันแก้วแกเอาเลี้ยงเข้าไปเลยอืมตับให้ผู้เฒ่าแต่เก่าตับให้เล็กหน่อยผู้เฒ่าเนี่ยมันบ่ตายบ่มันหอนมันมีเสียงเสยอยู่เอ๊ะ
แนวเรา
มันมีดีกรีตัวเอามาลงเออมันก็เป็นปุจิกปุจักนี่ดิรุ่นใหม่มาเรื่อยกันเออเรื่อยๆนะ อืม อ่ะเสียบแล้วคั่วกันบาด เออกำลังคั่วอยู่ ล้างเอา เอาล้างน้ำแป๊บนึง อ่ะบรรยาก บรรยากาศยามแรงๆ บรรยากาศชิวๆยามแรงๆเราอ่ะ อ่ะ วันนี้ก็จัดเตเว่นเนี่ยมันนี่พอเห็ดเมนูไก่มันอาจจะดุนนะ คุณนะไก่ก็เลี้ยงไว้กบโคบอยู่ อ่า จัดเมนูแรงๆนะจังหน่อย <laughs> เดี๋ยวว่ายามอยู่บ่ อ่ะบรรยากาศหลังครัวหลังบ้าน บรรยากาศชิวๆยามแรงๆเย็นๆจ้าพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันกับทีมงานเก่าละเฮ็ดคู่มือคู่เว้นละกับข้าวอ่ะ อ่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดแต่เว้นเนี่ยเพราะว่าเมนูไก่มันต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย เออ สนุกสนานไป ตามวิถีฉบับแบบเขาเรียกว่า บ้านนอกบ้านนาอีสานเฮาค่ำแลงมาบินเข้าห้างก็มาหาอยู่หากิน อื้อสมุนกำลังก้อยๆมา แมวมึงบ่เตี้ยนี่นี่นี่ นี่แมวมึง
อ่าบ่ได้
เนี่ยดาวมันคือว่าแมวมัน
บ่เจอกันกับแมว
จัก มันมาอยู่นี่ นี่กูบ่ถือกูบ่ได้ว่าถือทาส ทาประทาสแต่ว่ายังมาอยู่ก็รับผิดชอบก็ดูแลมันอยู่ถ้ามันอยู่นำถ้าบ่สร้างปัญหาได้ล่ะ คันมาแล้วมีปัญหาก็ต้อง ทำใจตัว อย่างแต่มันกัดสุกานะเพราะว่าปล่อยมันแล่นอยู่นี่บักขาวมันขึ้นก็มาเล่นนำอยู่ อืมอ่ะนี่บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง อ่า เด็กกันยามมื้อแลง โอ้ สดชื่นมันสดชื่น โอ้บริการดีอยู่ข้าวๆ
ข้าว
<laughs> ข้าวดีโอ้บริการดีดิ เสิร์ฟไม่อั้น เสิร์ฟไม่อั้น เอา
หยาบบ่ ที่มันกี่ล่ะ
ซอยบางจุเอ้ยน้ำทีละจุเขาจะตอนบ่ยาวดอกไก่
ว่าบ่หยาบดอก
ยังสิมาหยาบเบิ่งแต่เบิ่งแต่สีมันก็ยังบ่หยาบ
ปีเดียวมันก็ปี ปีหนึ่งนะ อ๋อมีกล่อง
อ่ะ โอ้
มันสิถ่ายบ่อันนี้เนี่ยมันสิขาดตอน
ย ขาตอนเนาะโอ้ย
มันสิติดขัดจักหน่อยมันบ่ลอง
อืมสักบอกอยู่
มันสิเว้าบ่บ่อันนี้นะ
พวกข้างๆข้าว
เออ
กลัวสิลิ้นพันที่นี่
ได้เป๊กสองเป๊กเข้าไปละโอ้ยยาวอะจักเว้าหยัง
อืม
จักเว้าเขาหูเรื่องบ่ฮู้เรื่อง คนฟังหยัง
อ่า อากิคาวะอืม อ่า เด็ดครับ เอ้ยกิโลกระต่ายเท่ถึงเลย ไอ้เพิ่นลูก มาขั้นมันจ่อ บอกกันอยู่กับที่ครัวแต่เมื่อคืนกัน ไปใส่กิโลมา เอาเสียไปซับก่อนมาเนี่ย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเย็นๆอยู่ทงอยู่ทาจังน้อยเนาะ ช่วงขั้นเวลาเสียมันซับอยู่โปกๆมาเบิ่งนกจ้า จ้าเอ๋ แก้ว แก้วจ้าแก้ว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  ว้าวก้าวก้าวโอ้ยเครื่องบินมาเล่นน้ำ แก้ว กินอาหารหรือยังลูก นี่ไหนล่ะไอแดงไอเขียวคุณไอแดงอยู่แดง อืมบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา ก็เลี้ยงนกแก้วมาข้อเล่นๆ ไว้เบิ้งตัว นี่กัดดีแต่แท้ละปากอ่ะ เจ็บเลยนี่ มีปีกกับบินมาเนี่ยว่าไงเขาตัดปีก ซื้อมาจากฟาร์มเหมือนจักตัดปีกยังบุนี่โอ้โหเขาตัดมัน อ่าบินได้โอ้บินมั้งบินมั้งเธอ บินเขา อ่าบินเก่งอะไรหน่อย บินดู อ่าเนี่ยเนี่ยเอาจับกล่องนำมาทันเลยบินเร็วแฮะ บินดู บินดูเธอโอ้โหโคตรแต่ไม่ปีกบินอย่างเร็ว นี่ แก้วแก้วแก้วจ๋า อ่าคนไอแดง ไอเขียวอยู่ทั้งคน ไอเขียวเขียว โอ้ บ่ได้อัปเดตจากเถื่อ อยู่ไกลบ่ได้มาแวกัน บินเป็นอะไรมีปีกก็ได้นี่ แต่เก่าย่างเอาโหด ปีกมีแล้วแต่เก่านะเงืดหลาย ปีกก็บ่มี เขาตัดพูดอยู่ แต่ว่าอันเอาเอาไปแล้ว
เขียว
อันนี้อยู่ในกรง เออเขียวอยู่ในกรง เออแดงบักแดงกับบักเขียวกันยัง ไอ้แดงไอ้เขียว ไอ้
เอาบักอันนี้ไปดิ
ไปแล้วไปคู่กันมันไอ้ไอ้บักแซลมอนไปหาไอติม อ่า อ่ะนี่ก็มัน
นี่สองตัว
จักรยานตัวนี้มันไอ้ อ่า
ส้ม
บักสมกับบักไอ้ บักแปด สมแปดชื่อมัน บักสมกับบักแปด ส้มแปดอืมชื่อโคตรจ้าบ เขาตัดปีกมันหั่นนี่ เขาตัดปีกเพิ่นเพิ่นก็เลยนี่เรียกกระดันจังซี่ เอา คัก นี่ไอ้เขียวไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง เขียว ที่ข้านเข้าไปข้างในมันยังดอก ข้านเปิดกรง ข้านปิด ข้านมุดไปกระยามันบินใส่ อ่ะมีโอกาสเดี๋ยวสิมาถ่าย เรื่องเล่าเพิ่นอยู่ดอกนี่ อืม เอ้าเห็นกล้องบ่ได้ชอบเล่นกล้องนะชูนี่นะโอ้ย เออ อ๋อพอเขาไปนำดอกเดี๋ยวบินหยุมเอา ข้าน เสื้อบ่ได้ใส่ไว้หยังดอก เสื้อบ่ใส่ได้หยุมกัน นี่โอ้บรรยากาศ โอ้ย บักสม แต่ดอกแปดใช่ไหมส้มแปด ชื่อเพิ่น <laughs> ส้มแปด เขียวบ่ตีงเลยบักแดงบินอยู่ เลี้ยงนกกระจอกก็ธรรมดา นกกระจอกนกเขาสว่างสองตัวนะสงสัยจะเป็นคู่ผัวผัวเมีย เอาเดี๋ยวจะเป็นสีสัน ธรรมศาสตร์ อ้าวโอ้มีคนอยู่ยังอยู่อีกตัวนี่ ไปแล้วไปแล้ว ไปยังไปจิต ไปเนี่ย อ๋อ โอ้ยเจ็บเดี๋ยวเนาะแขวมันน่ะมันไปไง กัดแบบเจ็บเลยนะ แขวมันน่ะตัวดีเลยเลือดซิบนอนได้นี่ เขาอยู่บ่ อันตรายเลย
แก
บักสมบักแปดนี่ บ่รู้เรื่องให้กัดอย่างเดียวเลย
กินหยังอยู่เด้อ
เอาบรรยากาศ อ่ะพี่น้องก็จะข่าวๆมาชิวๆกับนกเข้ากัน เนี่ยอันนี้เนาะประกอบรายการอาหารเหมือนเช่นเคย อ่ะไปดูเซฟเพิ่นฟังพุ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือยัง อ่ะรอติดตามกัน กับ อี พี กิน แล้วก็กิน นี่ว่าไงเนาะคำมากไม่ได้กินส่วนตัว เดี๋ยวเวียทำงานกัน เลยพามาชมนกชั่วคราว อ่ะวนมาส่องเสพไปไหนปรุงเลยบ่เนี่ย โอ้โหใส่อิหยังก็ โอ้ยกล้วยนี่แปลกๆด้วยนี่ เกลือหรือยังนี่
รวด
โอ้โหตอบแบบบ่กักชุรสพี่น้องอ้าวหลังจากสับแล้ว หลังจากสับแล้วก็ลงหม้อครับพี่น้อง อึบไก่ใส่หยังใส่หม้อ
เอาหัว
อืม
เดี๋ยว
เออ อืม โอ้ เป็นกล้วยเนาะชูรสเด้อเกลืออ่าใส่ไป รุ่งหม้อครับพี่น้อง นี่ รสชาติอันนี้ก็ หัวหอมต้นหอมใส่ลงไปอันนี้ที่ใส่ ใบตะไคร้ใส่อยู่บ่บ่เกี่ยวมั้ง
ไอ้
ใส่เนาะหมูหมกเข้าไปโอ้ย อืม สุดยอด อันนี้ยังยังงงอยู่ดิ นี่ไหม ซอสเหรอซอสอีหยังเนี่ย
งั้น
ซอสขมิ้น เออ ซอสขมิ้น เย้พี่น้องใส่ซอสลงไปบู๊สีสันน่ากินได้ทีเดียวเชียว
สอดเห็น สอดยัง
อ้าวมื้อนี้เฮ็ดแต่เว้นแหน่เพราะเป็นเมนูที่ต้องใช้เวลาเนาะเพิ่นว่า กินแต่เว้นแหน่ล่ะคุมื้อเรากินกันประมาณทุ่ม นัดพบกันมันก็เดึกไปเรื่อย เพราะว่าก็มี พอมันเดึกแล้วไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็ ตื่นสวยบ่หยังดอกขี้คร้าน กินเหล้าไปแหน่กินข้าวไปแหน่มันก็คร้านตัวเวลาดึก ใส่เครื่องลงไป เครื่องแกงครับอืม ตำเองกับมือนะเนี่ยไม่ได้ไปซื้อเขาเครื่องแกงตำเอง ว้าว น่ากินทีเดียวเชียว อืม หลังจากเสียผลซับแล้ว เนี่ยเออยังบอกแต่พอเรากินเขาเอ้ยเราบ่ทันแล้วมันดึกเราก็บ่กินน้ำไหน นี่ก็สิทันอยู่นี่
แต่มันน้ำล้างหก
เออน้ำล้างโคก สูตรได้สูตรนั่นต้องอย่าลืมน้ำล้างโคก อืมบ่หยังดอก อืมสิใส่น้ำอยู่แล้วก็เลยเอาน้ำใส่โคกนะจังบ่ได้ล้างดู <laughs> ความ
เดี๋ยว ปิ้งย่าง ที่ล้างโคกอยู่
<laughs> ปิ้งย่างก็ล้างนิดหน่อย เอาน้ำปลาล้างเอา
โอ้เป็นตะเพ็ด
จักแล้ว
ดี
โอ้ยสีสันพี่น้อง อึบอึบไก่ใส่หม้อหม้อหนึ่งหม้อหนึ่ง เอาไปใส่อัน คุไข่ทางสีคือสิบ่ได้เนาะใส่หม้อนี่
ไปทาง
แต่ว่าคันมันอีกทางฝั่งหนึ่งทาง ทางขอนแก่นหนองคายอะเพิ่นสิเอิ้นหยุย จักอึบจักหยุยจักแบบใดแต่ว่าก็เอาเรียกกันได้ อืม
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำก็ได้ได้เบิดครับ อืม บ่ยาก อืม อ้าวลงหม้อไว้พี่น้อง อันนี้แหละครับเป็นวิธี อยู่บ้านอยู่ซอง หลังจากแล้วภารกิจแล้วเวียกแล้วงานเฮาก็มาเจอมาจอยกัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ นี่ สงสัยหมาเห่าแนวนี้บ่ต้องแปลก นี่คันหมาเห่านี่บ่แปลก
ผู้เดียว
ผู้เดียว บ่บ่ต้องว่าผู้ใดมานะ คันหมาเห่านี่ฮู้เลย <laughs> ผู้เดียว <laughs> เออมันสิซุ่มมาหรือว่าเออบ่ต้องถามเด้ไป ไปนั่งขี้ในห้องน้ำบ่ฮู้นะ เออโอ้น้ำมนต์บ่นั่นล่ะบ่ต้องคิดหยังหลายน้ำมนต์แท้ๆแม่นอีหลี
เราเลยวะ ว่าผู้อื่นมาก็บ่เห่าเลย
เออนี่เชฟ
เอาตามตัว
เชฟปรมาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังผู้ตำเครื่องเพราะว่าเครื่องก็เรียบร้อยก็ย้อนเพิ่นล่ะเออแต่ว่าบ่
เออ
อ่า
ยังได้ระบบหมูกันมา
<laughs> เอาเอาแล้วก็จัดจักโบก ยินดีต้อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าอิหยังก็ แก๊งสายโสด อีกรอบ อันนี้รอบได้บุนี่ <laughs> ได้จักมือว่าซั่นติ <laughs> เอาสนุกสนานเฮฮากันไปกับพี่น้อง เอา
แจงหมด
รอสุกตัวบาดนี้เดี๋ยวให้เพิ่นไปเตรียมหม้อมาอุดหู
มันมันมัน
โอ้โอ้ถือว่าทดลอง อ่ะใบตองครับนี่สูตรมันจะเป็นจังซี่ มีใบตอง แล้วก็เพิ่มด้วยหม้อ ด้วยน้ำ นี่ แล้ว อันนี้เนี่ย ก็บ่สูตรหรอกวะส่วนมากก็แล้วแต่ผู้ที่ รังสรรค์ใส่เนาะ อันนี้ไทยเป็น แนวทางนะบ่ได้ไทยเป็นเขาเรียกว่าวิธี เป็นแนวทางซื่อ พามพามนี่ ลุงหมอวันนี้ ได้การ เป็นไงเชฟ จริงๆเขาจะบางคนก็จะมีแนวมาปิด ขอบปิดหยังแต่นี่ใส่ใบตองห้องน่ะก็คือมันจบแม่นบ่
เออตาม
โอ้ อันนี้คือใบตองคือจบ อ่ะ
เออตาม
เรียบร้อยพี่น้องมารอดูตอนสุกบาดนี้ต้องใช้เวลานิดหน่อย พยายามใส่กันไปเรื่อยๆ อ่ะก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่แหละ กับทีมงาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บรรยากาศยามแลง ตะเว็นตกคอยตกดินลงไปแล้ว อ้อต้นไม้ก็ได้ตาย ส่วนมากก็ถ่ายแต่กลางคืนนะบ่ค่อยถ่ายกลางเว็น กลางเว็นก็ไปถ่ายทางทางอื่นแต่ว่าอยู่นี่ มันเฮ็ดแต่เว็นแหน่เมนูมันกินยากแหน่จักหน่อย อ่ะมารอตอนสุกพี่น้องบาดนี้ จังว่ากันครับ อืม อาจจะ คงสิใช้เวลาเนี่ยเป็นชั่วโมงพู้นล่ะ อ่ะจังว่ากันครับพี่น้องบัดนี้ เอาเสียบตาย
ต้นจอดกัน
น้ำหลายแต่ว่าพอดี เครื่องก็บ่หลายปรุงเครื่อง
เออเครื่องว่าพอดีพอดีพอดีแซ่บ
วันนี้เขาตำเอง
มาแล้ว
<laughs> คุณตำเองก็คุณเลย
ต้องใช้คำว่าแซ่บเสยอร่อยเสยว่าตัว อ่ะพี่น้องก็ โอ้
สมุนไพรบ่หลายนะ ปกติเต็มหม้อแล้ว
แซ่บคือเก่ามื้อนี้
อัดปูลูกแล้ว
เต็มเรื่องครับบ่แรงมันเผ็ดเผ็ดบ่ตายแท้
สมุนไพรเต็มหม้อให้เลย
รอ แซ่บเสยมื้อนี้ อร่อยเสยโอ้ย แท้ คือว่าล่ะมันอ่อนซ้อนผักเนาะเวลาเวลาย่างผ่านเนี่ยมันงามนี่มันงามอีหลีผัก
จุงไว้เด้อ
แซ่บเสยมื้อนี้ แซ่บโอ้ย เจริญอาหารเด้อมื้อนี้เด้อ อืม นี่ยังอยู่คาหม้ออยู่ ออกจากหม้อดิน
ยกแม่เรา
บ่แม่นหม้อดินดอก
อะไรที่มาก็ดูเด็กมันว่าจะว่า
หม้อจานดิน
อุ้ยว่าอยู่สิรู้สึก แม่นอยู่บ่ยก
เออ
โอ้ยดูนั่นนะน่าได้กว่าเรา
แม่นฮ้อ
เอออย่าเบิ่งติล่ะ
มันไหวยัง กูปรับข้าวเรื่องอ่อนล่ะ
แม่นฮ้อ
เอาบุรุษแพง
บ่รู้แพง
กินแต่กิน
เออ
เอาก่อนไปปั๊บขวดก่อนจะกับจ่า ตาเล็กนะ
ยังยัง
จ่าเล็กมัน
ยังยังยัง
มันปั๊บขวดก่อน
เครียดแฮงโอ้มันน่ะเครียดแฮง
เกลียด
โอ้เครียดอะสิเอาหมูเบิดสิเอาหอบเบิดมันพูดใหญ่แฮงแม่บอกว่าเอาเบิดแม่แม่นึกว่าพูดละห้าร้อย
เกลียดบ่ได้หมู เอาเบิดพัดเลย
มื้อมันบ่ห้าร้อยคือเก่าติมันพูดละพันบาดนี้
ของละท่าน
เขาลองพัน โอ้มันสูนแฮง โอ้สิเอาเบิดยังวะหอบนั่งบ่หนีฮอดเขาแบ่งพูด
มาเลย
เมื่อเลยติเตะฝุ่นเมื่อเลยติเมื่อกี้ถามก็ยังบอก บ่เว้าก้มหน้าไปเลย เอาคือเมื่อเลขได้แล้วบ่เนื้อหมูบัดจิตแฮงว่า
ไปไป
อันนี้ข้อยเอาไว้ให้ ข้อยเอาไปให้
มันมัน
แบ่งแล้วข้อยจัดให้ครบแล้ว
มันวายมันบอกเราอยู่
อะ
มันบอกเราอยู่
น้ำตาคลอติบาดนี้
โอ้ย
เอาเนื้อหมูไปให้น้ำตาคลอ
โอ้ย
แบบโอ้บ่เคยเห็นเป็นจั่งซี้มันน้ำตาคลอเบ้าเลย น้ำตาพาหน่วยเลยแบบ กูมาให้อยู่ก็ เออก็ย้านว่าซั่นล่ะนี่ความรู้สึกว่ามันหลายแรงเอาไปปึ๊บมันมันเยอะเดะ อุ้ย
ท่านเนาะ
พูดบักใหญ่เลย
ไปไปยัง
อ่ะโอเคพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับฝาก
โอ้มันแรง
ติดตามฝากช่องสามปีมาปุ้ยฝาก ทุกฝากแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อก็จะประมาณนี้ครับผมเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ก็ เป็นศูนย์รวมของความสนุกของความ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อ่ะ
ตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม
ฮะ ที่ว่าไอ้ กบกับห้องมันเอ้า
นี่ เนี่ย ครับผมฟังไว้ เนี่ย อี พี ต่อไปอาจจะไต่อึ่งเด้อบาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพราะว่าอึ่งรอมานานแล้วว่าจะไต่อึ่ง เออ
วันหาเงินมาต้มเด้อตาย
อ่า แม่ไข่ รอรอรอฝน
เกี่ยวกับเป่าดอกก็จะฝนตก
อ่า
ฝนบ่ตกนี่กินบ่ได้
แม่นเอาเอาปลากระป๋องที่น่ะขูดแก๊สแก๊สเข้าไปหาคุณลองบ่ปลากระป๋อง อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผม
ต้มไปเปื่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ ฝากทุกช่องทางครับผม
มันไม่ใช่ปากบ้องมันถูกถูกแบบ
ก็จะประมาณนี้ครับผมก็กล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ค่ำคืนนี้ครับผม กินอิ่มกินแซ่บ
ปลาขานำ
เออครับอ่อน
เออแล้วปลาขาหน่อย
ครับผม
เฮ็ดแจ่วที่ดี